Everyday Think สวัสดีครับ เรามาอยู่กันกับหัวข้อ ตีแผ่กฏแห่งแรงดึงดูดนะครับ ทุกคนชอบได้ยินกันใช่ไหมครับว่าไปไหนก็กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูด คุณทำอย่างนี้สิ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนี้ คุณเป็นคนดี คุณก็ดึงดูดคนดี แต่ในบางครั้งเราทำไมเรารู้สึกว่า คนชั่ว แต่ก็ได้ดีก็เยอะไป หรือคนไม่เห็นทำอะไรเลย ก็ได้สิ่งนี้แหละ ทำไมอ่ะ แล้วมันแฟร์ตรงไหน มันดึงดูดตรงไหนเนี่ย เป็นคนแบบนี้ดึงดูดอย่างนี้จริงหรอ อยากมาอธิบายก่อนนะครับว่า คือทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกันก่อน มนุษย์หรือคนหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันสูง บางคนไม่เหมาะกับสิ่งนี้ แต่ทำไมมีสิ่งนี้ ซึ่งในตอนแรกเราอาจจะมองอย่างนั้นครับ แต่ว่าเราอาจจะมองอีกมุมหนึ่งหรือแค่สองมุม ทั้งๆที่ความจริงอาจจะมีมุมมองอีกมากมายที่เกิดกับตัวคนคนนั้น หรือสิ่งต่างๆที่คุณทำ มันอาจจะยังไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณจะดึงดูดหรือเปล่า หรือคุณดึงดูดแล้ว คุณพยายามแล้ว มากพอแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เรายังต้องการครับ คือเวลา ใช่ครับ ถ้าสมมุติคุณพยายามมากพอแล้ว เพียงพอแล้ว คุณเป็นคนดีมามากแล้ว แต่ทำไมผลของมันยังไม่ปรากฏให้คุณเห็นเลย สังเกตไหมครับว่าบางทีเราเห็นคนเนี้ยทำงานหนักมากเลย เป็นคนดีก็มาก ทำไมเขาไม่เห็นได้สิ่งตอบแทนอะไรเลย ใช่ครับ ในบางครั้งเราไม่สามารถมองแค่การกระทำได้ เราต้องดูบริบทรอบข้าง สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมใหญ่ๆ ภูมิประเทศ แม้แต่อากาศหรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทุกคนอาจจะว่ามันแปลกประหลาดหรือว่าคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย อยู่ดีๆคุณจะมาพูดเรื่องสภาพอากาศ ถ้าสมมุตินะครับว่าคุณอยู่ในที่หนาวมากๆเลย หิมะก็ได้ แล้วคุณจุดไฟ คุณอาจจะอุ่นชั่วคราวครับ คุณจะดึงดูดชั่วคราว นั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณไม่เดินออก จากที่หิมะแห่งนั้น หรือหาทางออกไปที่ที่ทุ่งโล่ง หรือว่าที่อบอุ่น คุณคิดว่าคุณจะได้รับความอุ่นอย่างแท้จริงไหมครับ ถูกต้องครับ นั่นคือแนวเดียวกัน นั่นคือการแสวงหาครับ เราไม่สามารถ พึ่งแค่กองไฟกองนั้นได้ครับ เราจะต้องเดิน ออกไป ไม่ใช่แค่คิดครับ ทำ ทำมากพอแล้ว เหลือแค่เวลา เวลามากพอแล้ว เหลือแค่ทำต่อไป ใช่ครับ มันดูเหมือนวนลูปใช่ไหมครับ มันดูเหมือนบางทีคุณทำมามากพอแล้ว คุณใช้เวลามามากพอแล้ว ความหวังทำไมไม่เปลี่ยน คุณเดินถูกทางหรือเปล่าครับ หรือ นี่แหละครับ บางคนอาจจะแปลก แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันเดินถูกทางแล้ว บางทีคำตอบเนี่ย คนที่จะตอบได้อาจจะมีแค่คุณ หรือ บางคนก็อาจจะไม่พบคำตอบเลยก็ได้นะครับ มันดูรุนแรงไหมครับ มันดูรุนแรงนะ มันดู ไม่แฟร์กับคนทุกคนในโลกเลยใช่ไหมครับ เพราะอย่างนั้นแหละครับว่า บางทีเราอาจจะ ดึงดูดมากพอแล้ว หรือใช้เวลามามากพอแล้ว แต่เราทำไมเป็นคนไม่เหมาะสมกับสิ่งนั้น ดูดาร์กใช่ไหมครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนบนโลก และกฎแห่งแรงดึงดูด บางทีก็ใช้ไม่ได้เสมอไป แต่ในหลายๆครั้ง มันก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บางคนต้องการดึงดูดแค่นี้ ต้องการได้แค่นี้ หรือต้องการมากยิ่งใหญ่มหาศาล บางคนก็สำเร็จ บางคนก็ไม่ได้ หรือบางคนแม้แต่เห็นเงายังไม่เห็นเลย ผมอาจจะเป็นคน ขี้วิจารณ์เรื่อง นี้นิดหนึ่งครับ เพราะว่าในตอนแรกที่เคยอ่านหนังสือ ในบางครั้งเราไม่เห็นความสมเหตุสมผลของ เรื่องนั้นๆ หรือว่าสิ่งที่เราอ่านเลย แต่ทำไม ผล ของการกระทำถึงเป็นสิ่งนั้น ทำไมคนนี้ถึงได้อย่างนั้น นั่นแหละครับ กฎแห่งแรงดึงดูด ก็แค่คำนิยามครับ บางทีก็เป็นคำนิยามของคนที่ รู้หรือเข้าใจหรือได้ทำมาแล้ว แล้วก็ผ่านเส้นทางนี้ แล้วก็หยิบเส้นทาง1ในพันที่เขาเดินมา แล้วมาอธิบายว่าต้องทำสิ่งนี้แล้วได้สิ่งนี้ อันที่จริง1ในพันเส้นทางที่เขาเดินมา เขาอาจจะถูก1ในพันนั้นพอดีก็ได้ แต่สำหรับคนอื่นครับสำหรับคนอื่น ยังไม่ต้องท้อใจนะครับ1ในพันเส้นทางนั้น คุณอาจจะ เจอเส้นทางที่2เส้นทางที่3นั่นแหละครับ คือเส้นทางที่ต่างออกไป เราไม่สามารถทำเหมือนคนนั้นแล้วเราจะได้สิ่งนั้นนะครับ เราไม่สามารถเป็นคนดีแล้วบางทีอาจจะได้สิ่ง ที่ดีก็ได้ บางทีการ ผมไม่ขอพูดคำว่าชั่วนะครับ ผมขอใช้คำว่า คำว่าดีคำว่าชั่วเนี่ย ผมมองว่าเป็นวิธีที่ แค่ใช้คำนิยามวิธีการกระทำแค่นั้น ผมขอใช้วิธีคำว่าวิธีที่ต่างออกไปแล้วกัน วิธีที่ต่างออกไป อาจจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์แบบนั้นก็ได้ กฎแห่งแรงดึงดูด แค่ดึงดูดอุปกรณ์หรือเส้นทางหรือว่า สิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางของคุณ ผมคิดว่างั้นนะ ถ้าทุกท่านมี ข้อคิดเห็นยังไงเนี่ย อยากจะให้ทุกท่านคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้หน่อยนะครับ Everyday Think วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ